สวัสดีค่ะ คุณแม่คะมาอัปเดตชุดคลุมท้องแบบใหม่กันดีกว่านะคะ วันนี้มีทั้งชุดคลุมท้องใส่ทำงาน ชุดคลุมท้องใส่เที่ยว แล้วก็ชุดคลุมท้องที่ work from home ค่ะ ใส่สบายๆราคาไม่แพงแถมโปรพิเศษด้วยนะคะ ช่วงนี้ยังเป็นโปรนี้ค่ะคุณแม่คะส่งฟรีตั้งแต่ชุดแรกเลย คุณแม่ซื้อชุดเดียวแม่แอนก็ส่งให้ฟรี แล้วก็ถ้าคุณแม่ซื้อ สอง ชุดพิเศษกว่า เพราะว่านอกจากจะได้ส่งฟรีแล้ว ยังได้ส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาทเลยค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ คุณแม่คะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามีแบบใหม่แบบไหนยังไงบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณแม่แคปตามแม่แอนได้เลยนะคะ แล้วก็ขนาดกับราคาจะขึ้นที่หน้าจอให้เลย สะดวกสบายมากเดี๋ยวดูให้จบนะคะอ่ะเริ่มชุดแรกเลยละกันค่ะ ชุดแรกเป็นชุดงานป้ายของ MamyAnn ค่ะ เอาไว้คุณแม่ใส่ทำงานใส่เที่ยวแล้วก็สามารถใส่ออกงานได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้งานสวยคลุมท้องได้ถึงคลอดและเปิดให้นมน้องได้ ตัวนี้จะเป็นซิปให้นมแนวตั้งนะคะ เปิดได้ทั้งสองข้างซ้ายขวาเลย มีกระเป๋าข้างลำตัวทั้งสองข้าง แล้วก็มีสายผูกหลัง ใส่ยังไงก็ผอม แล้วก็มีพร้อมส่งทั้งสามไซส์ตามนี้เลยค่ะ ตั้งแต่รอบอก สามสิบสอง จนถึง สี่สิบหก นิ้วเลยนะคะ รอบท้องได้ถึงคลอดแน่นอนค่ะ ตัวนี้ถ้าใครสนใจแคปรูปไว้ได้เลย หรือว่าคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ว่าสนใจ เอฟ หนึ่ง เดี๋ยวแม่แอนรีบทักข้อความเข้าไปหาเลยค่ะอ่าแคปไว้ได้เลยนะ ชุดต่อไปชุดที่สอง เป็นชุดที่แม่แอนใส่เลย คุณแม่ค่ะช่วงนี้อากาศร้อนๆมาใส่เป็นแบบแขนกุดแบบนี้ดีกว่า คลุมท้องได้ถึงคลอดราคาไม่แพงด้วย ห้าร้อยยี่สิบ บาทแถมส่งฟรีนะคะ รุ่นนี้มีให้เลือกสองสีก็คือสีชมพู แล้วก็สีดำค่ะ มีซับในให้ด้วยนะคะ ใส่เป็นมินิเดรสแบบนี้ก็ได้ หรือจะใส่คู่กับเลกกิ้งสี่ส่วนเลกกิ้งขายาวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ รุ่นนี้ใครสนใจสีไหนรีบแคปรูปไว้ได้เลยนะคะ รุ่นนี้เป็น เอฟ สอง ค่ะ ชุดต่อไป เอฟ สาม เป็นชุดที่อยู่ในหุ่นนี้เลย สีสวยมากคุณนะคะ สีสันสดใสแล้วแบบใส่ทำงานใส่เที่ยวได้หมดเลยนะคะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้ประยุกต์เปิดให้นมน้องได้นะคะ เพราะว่าคุณแม่สามารถแหวกเพื่อเปิดให้นมน้องได้นะ รุ่นนี้มีสายผูกหลังให้ด้วย งานสวยนี่มีแต่งจ้ำตรงแขนด้วยค่ะ คุณแม่ใส่ไปทำงานสวยๆรุ่นนี้ คลุมท้องได้ถึงคลอดเลยนะคะ แล้วก็ไม่บางด้วยไม่ต้องใส่กางเกงซับในนะ เป็นลายแบบผลไม้น่ารักมากจริงๆค่ะ รุ่นนี้ใครสนใจ เอฟ สาม คอมเมนต์มาได้เลยค่ะว่าสนใจ เอฟ สาม นะคะ ชุดต่อไป เอฟ สี่ ค่ะ เอฟ สี่ เป็นชุดนี้นี่ใครอยากได้บอกโอ้ยสีคลุมโทนกันบ้างนะคะ เป็นโทนสีเทาเข้มๆสวยๆเลยคุณแม่ รุ่นนี้เป็นงานมาใหม่ไม่ท้องก็ใส่ได้ ท้องก็ใส่สวยนะคะ ห้าร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น ไม่ต้องใส่กางเกงซับในแล้วเป็นสไตล์เกาหลีค่ะคุณแม่ รุ่นนี้ใส่ใส่เป็นคลุมท้องอย่างเดียวเนาะแล้วก็ใส่เป็นแฟชั่นหลังคลอดได้ด้วยค่ะ รุ่นนี้ใครสนใจก็พิมพ์มาได้เลย เอฟ สี่ ค่ะ ชุดต่อไป เอฟ ห้า เอฟ ห้า จะเป็นเซตแม่ลูกนะคะ ได้ทั้งตัวเสื้อแล้วก็ได้ bodysuit น้องด้วย น่ารักมากเป็นลายน้องแมวเป็นผ้า cotton เนื้อนิ่มนะคะ แม่ท้องก็ใส่ได้ถึงคลอดแล้วก็คุณแม่หลังคลอด เอาไปใส่เป็นเสื้อให้นมน้องได้เลย แล้วก็นี่ใส่เป็นคู่กัน คุณแม่จะซื้อเป็นคู่กันก็ได้นะคะ ถ้าซื้อเป็นคู่กันถ้าซื้อเป็นคู่กันแม่แอนส่งฟรีให้เลย แต่ถ้าคุณแม่จะแยกชิ้นก็ได้นะคะ เฉพาะของคุณแม่ สองร้อยเก้าสิบ บาท ของน้อง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะคุณแม่ มีสองสีให้เลือกนะคะ ก็คือโทนสีฟ้าแล้วก็โทนสีเทาค่ะอ่าเปิดให้นมสะดวกนะคะ ของคุณแม่เป็นแหวกข้างลำตัวนะคะอ่าใครสนใจชุดนี้ก็ เอฟ มาได้เลย ชุดต่อไปค่ะ ตัวต่อไปเป็นกางเกง โอ้ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแม่ลงเป็นกางเกงใส่ทำงานเนาะ วันนี้ก็มันจะแบบกึ่งๆทำงานก็ได้ หรือว่าใส่เป็นลำลองก็ได้นะคะ เนื้อผ้าจะเป็นผ้ายืดหยุ่นเนื้อดีค่ะ เหมือนคล้ายๆเป็นผ้ายืดร่องนะคะ ใส่สบายใส่นอนใส่อยู่บ้านนี่คือฟินมากๆ หรือว่าใส่ไปข้างนอกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ รุ่นนี้มีทั้งหมดสองไซส์นะคะ ไซส์ L แล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ช่วงเอวปรับระดับได้ตั้งแต่ท้องอ่อนๆก็ใส่ได้แล้วก็ท้องโตๆใกล้คลอดก็ได้เช่นเดียวกัน แนะนำค่ะคุณแม่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ถือว่าถูกมากแถมส่งฟรีให้อีกนะคะ ชุดต่อไปเป็นงานอัดพลีทค่ะ ตัวนี้เป็นงานอัดพลีทนะคะ ร้านแม่มีสองแบบ ก็คือแบบคลุมท้องอย่างเดียว อันนั้นราคา ห้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าราคา หกร้อยยี่สิบ บาท จะเป็นรุ่นที่เปิดให้นมน้องได้ค่ะ ด้านข้างลำตัวจะมีซิปยาวๆนะคะ ทั้งสองข้างเอาไว้แหวกให้นมน้องได้ค่ะ รุ่นนี้ หกร้อยยี่สิบ บาท มีสายผูกเหมือนเดิม มีซับในทั้งตัวเหมือนเดิมนะคะ รุ่นนี้มีทั้งหมดสามสีค่ะ ลายนี้สามสีเลยนะคะ นี่เป็นแบบสีครีมครีมวินเทจค่ะคุณแม่ขา แล้วก็สีชมพูแดง อ่า ใครชอบสีนี้ก็แจ้งมาได้เลย แล้วก็โทนสีเขียวค่ะ เอาไว้ใส่ทำงานใส่ออกงานได้สบายเลยนะคะ ความยาว สี่สิบสาม นิ้วยังไงก็คุมเข่าแน่นอนค่ะ รุ่นนี้เป็น เอฟ เจ็ด นะคะ แคปรูปไปก่อนได้ คุณแม่สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมหรือรายละเอียดเพิ่มเติมทาง inbox หรือว่าจะคอมเมนต์มาให้แม่แอนดูแลก็ได้เช่นเดียวกัน ชุดต่อไปค่ะ เอาไว้ใส่ทำงานใส่ออกงานใส่เที่ยวนะคะ รุ่นนี้เป็นงานป้าย MamyAnn นะคะ ใส่ได้ตั้งแต่ท้องอ่อนๆจนถึงคลอดมีสองไซส์ให้เลือก ตั้งแต่รอบอก สามสิบสอง จนถึง สี่สิบสอง นิ้วนะคะ รุ่นนี้งานสวยมากคุณแม่ค่ะ คลุมท้องได้ถึงคลอดและเปิดให้นมน้องได้นะคะ ตัวนี้เป็นซิปให้นมแนวตั้ง แล้วก็มีเชือก แยกชิ้นนะคะ คุณแม่สามารถเอารัดเป็นแบบทำให้เอวดูกระชับได้นะคะ สวยมากคุณแม่แต่งระบายด้วยชีฟองสีขาวค่ะ รุ่นนี้อ่ะคุณแม่แคปรูปไปได้เลย มีทั้งหมดสามสีใส่แล้วผอมมาก คุณแม่ท้องใส่ได้แล้วก็คุณแม่ให้นมน้องหลังคลอดใส่ได้สบายเลยค่ะ รุ่นต่อไป รุ่นนี้เป็นรุ่นฮอตฮิตมากเพิ่งลงขายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองนะคุณแม่ค่ะ ขายดีมาก รุ่นนี้เป็นผ้ายีน งานป้าย MamyAnn นะคะ คลุมท้องได้ถึงคลอดและเป็นซิปเปิดให้นมน้องได้ด้วย เพราะฉะนั้นคุณแม่ท้องก็ใส่ได้ คุณแม่หลังคลอดก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีพร้อมส่งตั้งแต่อก สามสิบสอง จนถึง ห้าสิบ นิ้วค่ะ ตอนนี้ไซส์ใหญ่ใกล้หมดแล้วนะ ใครใครเล็งไว้อยู่รีบจัดได้เลย รุ่นนี้ใส่ได้ถึงคลอดใส่สบายมากค่ะ คุณแม่ค่ะ ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ รุ่นต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นงานอัดพีชเช่นกัน แต่ว่าคนละลายกับเมื่อสักครู่นะคะ เปิดให้นมน้องได้เช่นเดียวกันเลย รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบลายวินเทจนิดนึง ดอกเป็นโทนสีส้มๆ อมน้ำตาลหน่อยๆนะคะ ถ้าใครชอบลายนี้ก็จัดไปได้เลยนะคะ เป็น เอฟ สิบ เนาะ รุ่นต่อไปค่ะ เอฟ สิบเอ็ด กันบ้างค่ะ ตัวนี้เป็น เอฟ สิบเอ็ด ขายดีแล้วเหลือสองชุดสุดท้ายแล้วนะ ใครสนใจรีบจัดเลย ตัวนี้เป็นผ้านิ่มเด้งค่ะ ผ้ายืดนิ่มเด้งใส่สบายไม่ต้องรีดแล้วนะคะ แต่งชายกระโปรงด้วยลายสก๊อตน่ารักมากมาย ด้านข้างมีแบบมีโบแต่งผูกด้วยนะคะ คุณแม่ค่ะน่ารัก ตัวนี้ใส่ใส่คลุมท้องก็ได้ แล้วก็ถ้าไม่ท้องก็ยังสามารถใส่ได้นะคะ เป็นมินิเดรสหรือว่าจะใส่คู่กับเลกกิ้งสี่ส่วนเลกกิ้งขายาวได้หมดค่ะ ตัวนี้เชียร์เลยนะคะ ห้าร้อยสี่สิบ บาทแถมส่งฟรีนะคะ รุ่นต่อไปค่ะ มาดูผ้าพลิ้วๆเย็นๆกันบ้าง เอาใจคุณแม่ที่แบบโอ๊ยยังต้องใส่ไปทำงานหรือว่าอยากได้แบบผ้าเย็นๆ ใส่สบายๆนะคะ ตัวนี้แนะนำเลย ตัวนี้ใส่คลุมท้องได้ถึงคลอดนะคะ ช่วงสมองคุณแม่ท้องโตๆไม่อึดอัดแน่นอนนะคะ รุ่นนี้ใส่ได้สองด้านจะเป็นด้านคอวีก็ได้ หรือจะเป็นด้านคอกลมก็ได้ มีสายผูกแยกชิ้นไว้ผูกโบหรือที่คาดผมก็ได้ มีสองสีให้เลือกค่ะ สีสันสดใส คุณแม่ผิวสองสีใส่ได้ทั้งสองสีเลยนะ ใส่แล้วดูขับผิวแน่นอนรุ่นนี้ ห้าร้อยสี่สิบ บาทแถมส่งฟรีค่ะ รุ่นต่อไปเป็นสไตล์ไว้ใส่ลำลอง ใส่ได้สองแบบ คือจะเป็นมินิเดรสก็ได้ หรือจะเป็นเสื้อตัวยาวใส่คู่กับเลกกิ้งสี่ส่วนเลกกิ้งขายาวได้หมดนะคะ รุ่นนี้นอกจากจะคลุมท้องได้ถึงคลอดยังเปิดให้นมน้องได้ รุ่นนี้สังเกตว่าตรงชายกระโปรงเนี่ยเขาจะแบบเก็บเข้า เวลาคุณแม่สวมใส่อุ๊ยคุณแม่ค่ะใส่แล้วดูผอมมาก ไม่ต้องใช้สายผูกหลังก็ได้นะ แต่แม่แอนแถมไว้ให้นะ รุ่นนี้จะเป็นแหวกข้างแหวกได้ทั้งสองข้างซ้ายขวา ใครอยากได้เป็นผ้าคอตตอนใส่สบายไม่ต้องรีด แล้วก็แบบใส่แล้วไม่ร้อนนะ แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ มีสองสีให้เลือกค่ะ สีเทาแล้วก็กรมท่านะคะ ตัวต่อไปตัวนี้ห้ามพลาด เพราะว่าเอาใจคุณแม่ท้องอ่อนๆไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองและคุณแม่ที่ไม่ได้ท้อง หรือลูกค้าที่ไม่ได้ท้องนะ ตัวนี้รีบมาช็อปเลยเพราะว่าขายดีแล้วตอนนี้เหลือไม่เยอะนะคะ เป็นผ้านิ่มเด้งพิมพ์ลาย งานสวยมากแต่งคอวีนะคะ ตรงแต่งชายกระโปรงด้านล่างด้วย ผ้าเนื้อดีไม่ต้องแบบไม่ต้องใส่กางเกงซับในแล้วว่าเราก็สีสวยมากๆเลยค่ะคุณแม่ค่ะ รุ่นนี้ ห้าร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นไม่แพงด้วยค่ะ ยืดได้เยอะเลยนะ รุ่นต่อไปค่ะ ยังเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีแล้วแบบใส่แล้วผอมมาก มีคุณแม่หลายท่านที่ซื้อไปแล้วบอกโอ้ยชอบกันมาก เพราะว่าใส่ได้ตั้งแต่รู้ว่าท้องจนถึงให้นมน้องหลังคลอด แล้วก็คุณแม่หลังคลอดยังสามารถใส่ได้ด้วยนะคะ มีพร้อมส่งสามไซส์ตามนี้เลยค่ะ รุ่นนี้เป็นงานป้าย MamyAnn คลุมท้องได้ถึงคลอดแล้วเป็นซิปเปิดให้นมแนวตั้งนะคะ มีสายผูกหลังใส่ยังไงก็ผอมค่ะ เป็นสีแดงลายหัวใจน่ารักมากเลยนะคะ ใส่แล้วดูสดใส รุ่นต่อไปเป็นสไตล์เอี๊ยมค่ะ ใครที่กำลังมองหาสไตล์เอี๊ยมไว้ใส่สบายๆไม่ต้องใส่กางเกงซับในนะ ใส่ทำงานใส่เที่ยวชุดเดียวกันตัวนี้เลยค่ะ ได้ทั้งสองชิ้นเลยนะคะ ได้ทั้งเสื้อตัวในที่เปิดให้นมน้องได้ แล้วก็เอี้ยมตัวนอกค่ะ เป็นลายดอกไม้น่ารักสดใส มีสีชมพูแล้วก็สีกรมท่า ด้านหลังมี smock ให้ด้วยเวลาคุณแม่อกเล็กๆ เหมือนแม่แอนนะคะ เวลาสวมใส่แล้วดูกระชับ แล้วก็ไม่อึดอัดด้วยนะคะ ถ้าเป็นไซส์ M ห้าร้อยเก้าสิบ บาทได้ทั้ง สองชิ้น แต่ถ้าเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ รอบอกได้ถึง สี่สิบแปด จะได้เฉพาะเอียม สามร้อยเก้าสิบ บาท แถมส่งฟรีค่ะคุณแม่ คุ้มเบอร์นี้เลยนะ ถ้าใครชอบใครสนใจรีบจัดเลยนะ เพราะว่าเหลือไม่เยอะค่ะ ชุดต่อไปเป็นงานป้ายมัมมี่เป็นงานป้ายบีชิคมัมค่ะ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่แม่แอนออกแบบแล้วก็ตัดเย็บเองนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นงานเทียบเท่ากับงานห้างตัวละ สองถึงสาม พัน แต่แม่แอนผลิตเองขายเอง เพราะฉะนั้น เก้าร้อยเก้าสิบ บาทพอแล้วค่ะ รุ่นนี้นอกจากจะคลุมท้องได้ถึงคลอดยังเปิดให้นมน้องได้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่แกะกระดุมแล้วมันจะมีที่แหวกให้นมน้องโดยเฉพาะเลย ตัวนี้ซับในทั้งตัวงานดีมากผ้าเนื้อดีมากนะคะ มีสายผูกเอวค่ะคุณแม่เวลาคุณแม่แบบอุ๊ยวันนี้แบบอยากใส่แล้วดูกระชับก็ผูกได้เลย คือหลังข้อใส่ได้ แม่ท้องโตๆก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีสองสีให้เลือกค่ะสีโอรสแล้วก็สีฟ้านะคะ ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็พิมพ์ เอฟ สิบเจ็ด เข้ามาได้เลยนะคะ รุ่นต่อไปมาดูลายทางกันบ้าง รุ่นนี้เอาใจคุณแม่ท้องอ่อนๆไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองนะคะ หกเจ็ด เดือนยังใส่ได้ แล้วหลังคลอดก็สามารถเอาไปใส่ได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นผ้าคอตตอนผิวๆเบาๆใส่สบาย ไม่ต้องใส่กางเกงซับในนะคะ เป็นงานป้าย MamyAnn แกะกระดุมปุ๊บ แล้วก็สามารถแหวกให้นมน้องได้ปั๊บเลย ราคาไม่แพงด้วยคุณแม่ค่ะรุ่นนี้นี่สวยมากแล้วก็ส่งฟรีให้ด้วยใครสนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติม หรือจะขอดูรูปที่แมนใส่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวต่อไปค่ะ รุ่นต่อไปรุ่นนี้ก็ขายดีมากคุณแม่ค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนๆ มาใส่แบบเปิดไหล่กันบ้างดีกว่านะคะ รุ่นนี้เป็นงานป้าย MamyAnn คลุมท้องได้ถึงคลอดและเป็นซิปเปิดให้นมน้องได้ คุณแม่ท้องใส่ได้ คุณแม่หลังคลอดใส่ได้ด้วยนะคะ สีสันสดใสไม่บางแล้วไม่ต้องใส่กางเกงซับในนะคะ พร้อมส่งทั้ง สาม ไซส์ค่ะ ตั้งแต่อก สามสิบสอง จนถึง สี่สิบหก นิ้วเลยนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ รุ่นต่อไปมาดูราคาพิเศษกันบ้างคุณแม่ค่ะ เหลือ สอง ชุดสุดท้ายแล้วจริง ๆนะคะ รุ่นนี้เป็นงานเซตสองชิ้น ได้ทั้งเดรสตัวในที่แบบเป็นผ้าคอตตอนเรยอน ไม่ต้องรีด ไม่ต้องแบบว่าโอ้ยซักสบายมากคุณแม่ค่ะ รุ่นนี้แห้งไวด้วยนะคะ นี่จะเป็นเซตสองชิ้นแบบนี้ แล้วก็สามารถแหวกให้นมน้องได้ซ้ายซ้ายขวาเลย สี่ร้อยห้าสิบ บาทบวกส่งฟรี เท่ากับชุดละ สี่ร้อย เองอะคุณแม่ค่ะ คุ้มมากๆเลย สอง ชุดนะ ใครอยากได้ก็รีบคอมเมนต์มาได้เลย รีบ ซี เอฟ มาได้เลยนะคะ รุ่นต่อไปรุ่นสุดท้ายเป็นชุดนี้ค่ะ รุ่นนี้ก็เป็นงานป้าย MamyAnn เช่นกันเอาไว้คุณแม่ใส่ทำงานสวยๆเลยนะคะ ใส่แล้วผอมมาก เพราะว่าเข็มขัดด้านหน้าเนี่ยแม่แอนเย็บติดมันเหมือนแบบว่าเราใส่เข็มขัดอยู่นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นสายผูกหลัง เวลาคุณแม่สวมใส่ใส่แล้วดูผอมแน่นอน แม่ท้องใส่ได้นะคะ ได้ถึงคลอดนะ แล้วก็คุณแม่หลังคลอดก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันค่ะ สวยทั้งสองสีพร้อมส่งตั้งแต่ไซส์อก สามสิบสอง จนถึง สี่สิบหก นิ้วเลย ขนาดและราคาตามนี้ค่ะ ถ้าคุณแม่แบบอุ้ยมองไม่ชัดแม่แอนวางก็รบกวนทั้ง inbox หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ ว่าขอขนาดอีกรอบนะคะ อ่านี่คือแบบทั้งหมดเลยคุณแม่ค่ะที่เป็นแบบใหม่รอบรอบสัปดาห์นี้เนาะคุณแม่สนใจแบบไหนก็เดี๋ยวทักเข้ามา ถ้าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะต้องใส่ไซส์อะไรก็สามารถแจ้งน้ำหนักส่วนสูงแล้วก็อายุครรภ์ค่ะ ง่ายๆเท่านี้เดี๋ยวแม่แนะนำไซส์ให้รับประกันได้เลยว่าใส่แล้วสวยใส่แล้วผอมแน่นอนนะคะอ่ะโอเคงั้นคลิปนี้ไปแล้วนะคะ คิดถึงชุดคลุมท้อง คิดถึง MamyAnn นะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ